เขาเลิกเลยนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
หมอลำ
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ
แล้วถ้ามีการมี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
เห็นป้ายไหมโยมปรับห้าเท่าไหร่ปรับ 50,000 บาท
ตอนนี้เวลา
500,000โยม
18:10 น.ครับ
ปรับ 500,000 บาทถ้าใครโกรธกันทะเลาะวิวาทกัน
นี่ครับ เวทีของเราตอนนี้กำลังเร่งมือครับ
ถ้าใครมีลูกเป็นนักเลงก็ระวังนะโยม
ทีมฉาก ทีมประดับทีมจอ LED กำลังขึ้นทำการครับ
ถ้าเป็นไปได้มีลูกกุญแจก็ใส่แขนใส่ขาเอาไว้
ประจำการครับ
อย่าให้เขาออกมา
เนื่องด้วยเราเดินทางค่อนข้างไกลครับ
ถ้าออกมาแล้วน้ำเสียวิสัยเข้าปาก
มื้อนี้ก็เลยค่อนข้างจะ ช้านิดหน่อยครับ แต่ตอนนี้ก็
เห็นไหมป้ายเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เยอะเลยโยมระวัง
ทีมจอ LED กับทีมประดับเริ่มทำการแล้วครับ
เหมือนอย่างที่บ้านเนี่ยโอ้ เขาเอาจริงนะโยมจะมากจะน้อยก็เอาจนได้
คาดว่าอีกบ่นานครับ ทีมงานทีมไฟเราก็จะได้เข้าประจำการครับ
ถ้าใครมีลูกมีหลาน สู้กันตีกัน เขาจับได้ก็เสียเงินนะโยม
มื้อนี้
เสียเงินเสีย
เป็นงานฟรีครับ เริ่มแสดง 3 ทุ่มถึง สอดแจ้งครับ 6 โมงเช้า
ไว้จะไปก้อยใส่กระป๋อมกัน
ง่วงหน่อย
หากินยากด้วย
<laughs>
หากินง่าย
แม่น
อันน้อยใหญ่ๆอยู่ข้างรถเนี่ยมันกินมื้อใดก็ได้
แม่นครับ
นี่อันนี้ มันนี่สูญพันธุ์จากเมืองไทยแล้ว
โอ้แต่สมแห้งเลยปี๊ดเลยล่ะ
ถ้ามันสุกนี่ข้าวเหนียวยัด เอาไหนบีบไหนเอาข้าวเหนียวยัดนี่สุดยอดเลย
เหมือนอย่างโยมไป
ก็ทันเวลาแน่นอนครับ มื้อนี้ถึงจะล่าช้าแหน่ก็รับรองว่าทันทำการแสดงแน่นอนครับ เริ่ม 3 ทุ่มครับ นี่ครับตั้งแต่ด้านหน้าเวทีตอนนี้เต็มไปด้วยเสื่อครับ
อยู่แถวบ้านจันตูหรืออะไรนี่แหละ ทางเข้าชัยภูมิของเรา เอาโยมมีเก้า
เต็มไปด้วยเสื่อสาด
อี้ก็อยู่ข้างๆเด้อ
เรียบร้อยครับ นี่ครับ
จัดเก้าอี้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
จับจองไว้
โอ้เก้าอี้นั้นมาทำอะไรล่ะเก้าอี้หรือจะมีการขายของหรือเปล่า <laughs> อ๋อนั่งดูหมอลำ นั่งดูหมอลำก็ต้องมีขวดขาวๆด้วยเขาว่างั้นนะ ขวดแดงขวดดำไม่เอานะเขาว่า <laughs> สมัยทุกวันนี้ก็ทันสมัยโยม ในวัดในวาเขาก็เปลี่ยนสภาพได้ ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ลูกหลานของเราก็สนุกสนานกันถ้าใครนั่งเก้าอี้ก็ต้องขยับข้างๆหน่อยนะโยมนะ
เข้ามามื้อเช้าก็รถ
ต้องให้เกียรติของคนอื่นบ้าง
ค่อนข้างจะเริ่มติด
บางทีมันจะบัง
เพราะว่า
พวกถังข
ในหมู่บ้านเพิ่นเล่นพากันเล่นสงกรานต์นะครับพี่น้อง
ยะระวังนะมันล้มมาเดี๋ยวมันเหม็น ระวังเด้อถังขยะ
เล่นสงกรานต์แล้วมื้อแลงก็จะน่าจะมาเต็มอาญาอยู่นี่นะครับ
ถ้ามันล้มมาแล้วก็ล้มโยนมาแล้วก็โยมมีอั
มาม่วนซื่นกันต่อ
นที่ว่าจะเน่าเหม็นอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นระวังเอาส่วนป้ายที่ว่าโดนปรับนี้ก็ต้องไปไว้อยู่ข้างหน้านู่นนะ ประตูข้างหน้าเอาไอศครีมมาตอนเย็นเหรอ อ๋อ โอ้มาเก็บถังไอศครีมคิดว่าจะเอามา ตั้งโรงทานอีกโอ้โหดีใจจนว่าอาตมาก็จะได้ชิมรสตอนเย็นคงจะอร่อยเนาะ
ส่วนร้านค้าก็เนี่ยเริ่มตั้งกันแล้วครับด้านในทั้งด้านในทั้งด้านนอกครับ
ไหนล่ะถังอยู่ตรงไหนล่ะไปเก็บที่ไหนมาบ้างอ้าว
เริ่มจะเต็มพื้นที่แล้วครับ
นะ ท่านโชเฟอร์อ้าวขอบคุณขอบคุณนะโยมนะ ไอศครีมมาจากไหนเนาะ บ้านเรือหรือไง โอ้ลูกหลานบ้านเรือนี่มีเขาเรียกว่ามีวิชาเอาไว้ ไปไหนมาไหนก็มีไอศครีม จะไปไหนจะกลับบ้านแล้วเหรออ้าวแต่งตัวมาใหม่นะ อย่าให้มันเสียวันนะอย่าให้มันเสียปี
พื้นที่ค่อนข้างแคบครับ
นะ
แต่ว่าก็ทำงานได้แบบ
อย่าให้เสียปีนะโยมนะปีนี้นะมันเป็นปีที่
มันคือยายจืนขนาดนั้นบ่
ฮะ
เราจะมีโชคลาภ
มันคือยายจืนบ่
คืออยู่
เขาจะเอาเงินไปใช้
เราได้เห็น
มีส่วน
ยายจืนยายจืน
หมอลำคณะใหญ่ๆของ
คืออยู่แต่ถ้า ผมงอกๆแหน่จักหน่อยนี่เอ้ยเอา
จืนกับจืนเอาจืนกับจืน
บางคนก็ดูใน
<laughs>
YouTube บางคนก็ดูในเฟซในไลน์ จนอาตมาก็ไม่รู้เรื่องของไอ้เฟซไลน์ยังไง <laughs> ก็ได้ดูในตัวจริงนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตา
นี่ครับ
เป็นบุญตาอ้าวโอ้ยลำโพงน่ะ อาตมาอยากฟังแต่เสียงเพลงเลยลำโพงเนี่ย มันดังดีนะโยม
พื้นที่ค่อนข้างจะแคบเลยพี่น้อง
มันดังดี
รถบัสเราได้ไปจอดในซอยอยู่
ดีเนาะ มีวาสนาได้พูดไม่หมอลำสักคำหนึ่งนะฮัลโหลแค่นี้ก็ยังบุญนะ
ด้านหลังครับ จอดถอยเข้าไปตรง ศาลาด้านหลังครับ จอดเป็นแถวกันเข้าไปครับ แต่ก็จอดได้ครับ
เพราะว่าจะมาเนี่ย
แต่ว่าอีกรถ 3คันก็น่าจะเข้าด้านข้างครับ
เนาะ เดี๋ยวจะให้ เจ้านายมาจากนู่นอำเภอประโคนชัยจะอาศัยเสียงสักคำหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลแค่นี้ก็บุญแล้วได้พูดอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้มันดังไปเลยทั่วโลก
ฮะ
นี่แหละ ขอขอบคุณคณะกรรมการหรือคณะ
กลับบ้านอีกแล้ว โอ้ มาบ้านนี่หายเรียบเลยเนาะทีมงาน
กลุ่มสอยดาว สาวเดือนของเราเนี่ยมากๆเลยนะโยมตั้งแต่เช้ายังไม่เห็นมีเปลี่ยนเลย สงสัยจะไม่เปลี่ยนแล้วเนาะโยม ไม่เปลี่ยนกันนะโยมไม่สลับสับเปลี่ยนกันไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่เด้อหรือไม่กล้าเปลี่ยนเสื้อกลัวเขาไม่จำไม่ได้ว่าเป็นกรรมการ
ก็เริ่มทยอยมายังเริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องซักเสื้อนะโยม
มาจับจองพื้นที่ครับ
2 วันแล้วนะเต็มๆโอ้อาบแล้วอาบแล้วโอ้ยเนาะ
มาซาๆก็เริ่มจะออกมาด้านหลังครับ
ใช่ใช่อาบแล้วอย่าไปว่าเขาไม่อาบน้ำได้ไงเขาเป็นคนสวยคนงามเนาะขนาดเสื้อก็ยังมีอยู่2ตัวซับเปลี่ยนกันมา ใช่ใช่ใช่ก็ขอบคุณขอบใจนะโยมนะ ธรรมดามันต้องมี2ตัวแหละถึงจะดีเมื่อวานก็ใส่เสื้อสีนี้แหละ SP อะไร E อะไรเนี่ยอ่านอะไร
เดี๋ยวสักพักนึงครับบอลก็จะขึ้นไปทำหน้าที่ครับ
เขียนอ่านตัวอังกฤษไม่ออกหรอก
ต้องติด
ฮะ
ไฟด้านหลังครับเคลียร์สายด้านหลัง
staff นี่หมายความว่าอะไร
ติดไฟ ซอยอาจารย์แบงก่อนครับ เพราะว่าเวลาก็เริ่มจันจอเข้ามาแล้วครับก่อนที่ไฟเขาจะขึ้นก็จะได้ทำหน้าที่ต่อครับ
Staff อ่านว่ายังไงนะโยมอบตอ่าน แปลภาษาให้ฟัง
ต้องเร่งซอยกันครับ
โอ้ยเนาะ อาตมาเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี่ โยมได้สั่งเสื้อไหมเนาะ สงสัยมีสองตัว สับเปลี่ยนกันเนาะ ดีใจด้วยที่มีเสื้อสองตัว ปีหน้าอย่าลืมนะโยมนะ ใส่เสื้อชุดนี้แหละ ปีหน้าอย่าลืมนะ คณะกรรมการเอาเสื้อชุดนี้แหละ ถ้าใครเอาเสื้อชุดนี้เปลี่ยนจะไม่เป็นกรรมการวัดสวรรค์คงคา คงคาล้อม
นี่ครับ ติดจอกะแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ ประดับฉากกะเหลือแต่ด้านข้างครับ ตอนนี้เร่งซ้ายขวาครับ ตรงกลางกะใกล้เสร็จแล้วครับ ด้านฝั่งซ้ายของเวทีครับ แต่เป็นฝั่งขวาของเฮากะใกล้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ขึ้นด้านนี้ครับ นะครับ ยังด้านนี้ยังบ่ทันได้ติด ใช้เวลาอีกบ่นานครับ
ถ้าเป็นคนแก่มันไม่ดีหรอกนะ เดี๋ยวก็เจ็บนั่น เดี๋ยวก็เจ็บนี่ เดี๋ยวก็เจ็บเอว โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย คนแก่คนเฒ่า แต่ก่อนอาตมาบอกว่า อีแม่ อีแม่คือนอนตื่นแต่ดึกแท้ เออ เดี๋ยวก็เอาไว้ให้มึงนั่นแหละ คนสุดท้ายเราตื่นตี 2 อาตมาก็หลับตี 4 โอ้ จริงๆ ด้วย อ้าว คุณโยมมาจากไหนจ๊ะ โอ้ มาจากโคราช โอ้ สาธุ สาธุ โยมอย่าไปไหนเด้อ ดูหมอลำก่อนเด้อ มอเตอร์ไซค์ระวังเด้อ มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเขาก็จะให้ออกจากวัดเด้อ มอเตอร์ไซค์ อ้าว ขอบคุณนะ เจ้าของไอ
ครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง บอลขออนุญาตขึ้นไปทำหน้าที่ของตัวเองครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไปยัง